นี่คือ NG Auto Review กลับมาอีกครั้ง วันนี้เรามีสิ่งพิเศษสำหรับคุณ Toyota Fortuner รุ่นปี 2026 ใหม่ล่าสุดรถ SUV ในตำนานที่เป็นที่ชื่นชอบของทั้งนักขับสายออฟโรดและผู้ใช้ในเมือง และในรุ่นใหม่นี้ Toyota ได้ยกระดับไปอีกขั้น เราจะพาคุณไปสำรวจรายละเอียดเกี่ยวกับดีไซน์ภายนอกสมรรถนะภายในและราคาของ Fortuner ใหม่ เพื่อดูว่ามันคุ้มค่ากับกระแสความนิยมที่ได้รับหรือไม่ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Toyota Fortuner 2026 มาพร้อมกับลุคที่ดุดันและแข็งแกร่งยิ่งขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ ให้ดูดุดันมากกว่าเดิม โดยมีลวดลายตาข่ายแบบรังผึ้งขนาดใหญ่ พร้อมตราโตโยต้าโดดเด่นตรงกลางไฟหน้าเลดได้รับการปรับดีไซน์ ให้เพรียวบางและคมชัดขึ้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการส่องสว่างฝากระโปรงหน้ามีเส้นสันที่ดูแข็งแกร่ง ขณะที่ซุ้มล้อขนาดใหญ่ ช่วยเสริมบุคลิกความแกร่งของตัวรถกระจกมองข้างใหม่ที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยลดแรงต้านลม และเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันส่วนด้านท้ายรถได้รับการปรับให้ดูหรูหราขึ้นด้วยไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ และกันชนท้ายที่สปอร์ตมากขึ้น นอกจากนี้โตโยต้ายังเพิ่มตัวเลือกล้ออัลลอยใหม่ตั้งแต่ขนาด 18 นิ้วไปจนถึง 20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยรวมถึงสีตัวถังใหม่ ที่ให้ลูกค้ามีตัวเลือกการปรับแต่งที่หลากหลายยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะ Toyota Fortuner 2026 ทรงพลังยิ่งกว่าที่เคยมีตัวเลือกเครื่องยนต์หลายแบบรวมถึงเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.8 ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุด 221 แรงม้า และแรงบิด 500 นิวตันเมตร นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตรจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อให้สมดุลระหว่างพละกำลังและความประหยัดน้ำมันระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองได้ดีขึ้น โตโยต้ายังได้ปรับปรุงระบบกันสะเทือน ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนเส้นทางขรุขระระบบขับเคลื่อน 4 ล้อได้รับการพัฒนาให้ฉลาดขึ้น ด้วยระบบจัดการแรงยึดเกาะที่สามารถปรับกำลังขับเคลื่อนตามลักษณะพื้นผิวไม่ว่าคุณจะขับบนเส้นทางหินทะเลทราย หรือทางหลวง Fortuner คันนี้ก็พร้อมลุยทุกสภาพถนนระบบเบรกที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ พร้อมด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบเตือนออกนอกเลนและระบบตรวจจับจุดบอด Toyota Fortuner 2026 เป็นอีกหนึ่ง SUV ที่พร้อมตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมือง และการผจญภัย นอกถนนคุณคิดว่ารุ่นใหม่นี้สมกับเสียงชื่นชม ที่ได้รับหรือไม่ แสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆ จาก NG Auto Review เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารของ Toyota Fortuner 2026 คุณจะสัมผัสได้ถึงการอัปเกรดที่หรูหราขึ้นทันทีภายในได้รับการตกแต่งอย่างพรีเมียม ด้วยวัสดุแบบ soft touch เบาะหนัง และแผงคอนโซลที่ออกแบบใหม่ ให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้นระบบ Infotainment มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเพื่อการเชื่อมต่อที่สะดวกและลื่นไหลหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สามารถปรับแต่งการแสดงผลได้ตามต้องการเพื่อให้ข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้โตโยต้ายังเพิ่มระบบไฟซ่า งอบรรยากาศภายในห้องโดยสาร ให้ความรู้สึกหรูหรามากยิ่งขึ้นเบาะแถวที่ 2 ได้รับการปรับปรุง ให้มีความนุ่มสบายขึ้นเหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกลส่วนเบาะแถวที่ 3 มีพื้นที่วางขาที่กว้างขึ้นกว่ารุ่นก่อน Fortuner ใหม่ ยังมาพร้อมกับระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียม ให้ประสบการณ์เสียงที่คมชัด และทอนงบพลังนอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์อำนวยความสะดวกอื่นๆ เช่นแท่นชาร์จ ไร้สายพอร์ต USB-C หลายตำแหน่ง และระบบปรับอากาศที่พัฒนาใหม่ พร้อมช่องระบายอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนหลังเพื่อเพิ่มความสบาย มาดูเรื่องราคากันบ้าง Toyota Fortuner 2026 มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยเพื่อตอบโจทย์ความต้องการและงบประมาณที่แตกต่างกันรุ่น เริ่มต้นมีราคาอยู่ที่ประมาณ 45,000 ดอลลาร์ ซึ่งมาพร้อมกับฟีเจอร์พื้นฐานที่เพียงพอสำหรับการใช้งานและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมรุ่นกลางที่เพิ่มฟีเจอร์ด้านความหรูหรา และเทคโนโลยีมีราคาอยู่ที่ประมาณ 52,000 ดอลลาร์ ส่วนรุ่นท็อปที่จัดเต็มด้วยออปชั่นครบครัน รวมถึงขุมพลังไฮบริด และวัสดุตกแต่งภายในระดับพรีเมียมมีราคาสูงสุดที่ประมาณ 60,000 ดอลลาร์แม้ว่าจะไม่ใช่ SUV ที่ถูกที่สุดในตลาดแต่ Fortuner ยังคงคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปด้วยความทนทานความน่าเชื่อถือ และสมรรถนะออฟโรดที่ยอดเยี่ยม แล้ว Toyota Fortuner 2026 คันนี้น่าสนใจหรือไม่บอกได้เลยว่าแน่นอน ด้วยดีไซน์ใหม่ที่ดุดันสมรรถนะที่ได้รับการปรับปรุง และฟีเจอร์ภายในที่ครบครันทำให้ Fortuner ยังคงเป็นหนึ่งใน SUV ที่น่าจับตามองไม่ว่าคุณจะมองหารถครอบครัวที่ไว้ใจได้หรือรถออฟโรดสำหรับการผจญภัย รุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมดคิดเห็นอย่างไรกับ Fortuner ใหม่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตาม NG Auto Review เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอถัดไป